ครับสวัสดีครับ ก็ วันนี้นะครับก็อยู่กันที่หน้าศาลอาญารัชดานะครับอ่าเป็นวันที่สามนะครับของการอดอาหารของพระอาจารย์ดาวดินนะครับผมนะครับ ก็ เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับตอนช่วงดึกนะครับผมแล้วก็อาจารย์น่าจะไปอยู่ตรง บริเวณ ท่า ศาลา นะครับผม นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ยังมีวิตามินซี นะครับผม แล้วก็ มี พี่ ที่อยู่ หมู่บ้านทะลุฟ้ามานะครับมานั่งด้วยนะครับแล้วก็มี นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ว่ามาอยู่เป็นเพื่อนนะครับก็หลายคนอยู่นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะ อ่า อ่าอ่านะผมจะไม่ได้ไปสอบถามอะไรพระนะครับผมครับจะให้พระท่านพักผ่อนนะครับผมนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ ช่วง บ่ายๆนะครับ ที่แรกผมบอกว่าจะมาตอนเที่ยงนะครับแต่ไม่ตื่นนะครับ นี่ป้าเป้าก็มานะครับผม
ก็เดิน
นี่ป้าเป้าก็มานะครับ ป้าเป้ามากี่โมงเนี่ย
เที่ยงแล้วป่ะเที่ยงกว่าแล้ว
ประมาณนั้น
เที่ยงกว่า
แล้วก็เดี๋ยวเย็นไปไหน ไปหน้าเรือนจำ
เพราะว่ามีไอ้ไอ้ที่ศาล ไอ้ที่ไอ้ศาลไอ้อะไรนะที่สนามหลวงอ่ะ
ที่ ที่เรือนจำ อ่า
เขาบอกว่า ไม่รู้พวกไอ้ดีเดมมันจะมาจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะ
วันนี้ไม่มาเขายกเลิกครับ
ไม่รู้เขาบอกว่าเขาก็พูดยกเลิกไปอย่างนั้นแหละแต่เขาออกมา
อะไรเมื่อวานตู้คอนเทนเนอร์มาปะล่ะ
ใคร
เมื่อวานตู้คอนเทนเนอร์มาปะล่ะสนามหลวงไม่มา
หลอกไง
โอเคนะครับอันนี้ครับ เป็นวันที่สามนะครับผมของการอ่ามานั่งอดอาหารตรงนี้นะครับของพระอาจารย์ดาวดินนะครับผม